ให้หมั่นภาวนา ให้เอาพุทโธนั่นแหละเป็นอารมณ์ของใจ ให้ตั้งสติทำไปทำไป ใจมันจะสงบสะอาดและผุดผ่อง หลวงปู่ขาวอนาลโย กรรมกับจิต พระธรรมคำสอนหลวงปู่ขาวอนาลโย พระธรรมเทศนา อย่าให้มีความประมาท จงพากันสร้างคุณงามความดี มีการให้ทาน มีการรักษาศีล ของฆราวาส พวกฆราวาสก็ดี ให้ถือศีลห้าศีลแปด วันเจ็ดค่ำแปดค่ำสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำ เดือนหนึ่งมีสี่หน อย่าให้ขาด ให้มีความตั้งใจ เรื่องเข้าวัดฟังธรรม การรักษาศีลภาวนา อันนี้เป็นทรัพย์ภายในของเรา การรักษาศีลเป็นสมบัติภายในของเรา ควรใช้ปัญญาพิจารณาค้นคว้าร่างกาย ให้มันเห็นว่าความจริงของมัน ตกอยู่ในไตรลักษณ์ ตกอยู่ในทุกขัง ตกอยู่ในอนิจจัง ตกอยู่ในอนัตตา มีความเกิดอยู่ในเบื้องต้น มีความแปรไปในท่ามกลาง มีความแตกสลายไปในที่สุด อย่างนี้แหละ อย่าให้เรานอนใจ ให้สร้างแต่คุณงามความดี อย่าไปสร้างบาปอกุศล อย่าไปก่อกรรมก่อเวรใส่ตน ผู้อื่นไม่ได้สร้างให้เรา คุณงามความดีเราสร้างของเราเอง ตนสร้างใส่ตนเอง ผู้อื่นบ่ได้ทำดอก เมื่อเราเป็นคนบาป ก็เราเป็นผู้สร้างบาปใส่เราเอง ความดีก็แม่น เราใส่เราเอง จึงได้เรียกกุศลกรรม อกุศลกรรม สัตว์ทั้งหลาย หรือจะร้ายก็ดี จะเป็นคนมั่งคั่งสมบูรณ์ หรือยากจนข้นแค้นก็ดี เป็นเพราะกรรมดอก พระพุทธเจ้าว่านั่นแหละ สัตว์ทั้งหลายเป็นแต่กรรม สัตว์มีกรรมของตน เป็นเพราะกรรมดอก กรรมเป็นผู้จำแนกแจกสัตว์ให้ได้ดีได้ชั่วต่างๆกัน ครั้นเป็นผู้ทำกรรมดี มันก็ได้ความสุข ไปชาติหน้าชาติใหม่ก็จะได้ความสุข ผู้ทำความชั่ว มันก็มีแต่ความทุกข์ มีอบายเป็นที่ไป มีนรกเป็นที่ไป กรรมเป็นผู้จำแนกไปให้เกิดเป็นมนุษย์ ให้เกิดเป็นคนยากจน คนข้นแค้น มันเป็นเพราะกรรมของเขา ที่จะไปเกิดเป็นผู้มั่งคั่งสมบูรณ์มีความสุขเอง อย่างนี้ไม่มี นั่นแหละบาปมันเป็นผู้แจงให้ไปไปเกิด ในแดนคนยากคนจน เหมือนกันนั่นแหละ กับเขาไปหาเจ้านาย เราก็ต้องระวังปานหยัง เข้าไปเราต้องทำอย่างใด จะทำท่าทางอย่างใด จะพูดอย่างไรก็ ผู้เข้ามาหาคนยากคนจน มันบ่ต้องสนใจอะไร ไม่ต้องมีท่ามีทาง มันไปเกิดอยู่นั่นแหละ เราจะไปเกิดในที่ดีมันยากแล้ว บุญมันบ่ถึงเขา เราก็ต้องทำเอา การเกิดเป็นมนุษย์เป็นสัตว์อันสูงสุด ก็เป็นเพราะ บุพเพจักกตะปุญญาตา บุญหนหลังมาติดตามตนให้เกิดเป็นผู้สมบูรณ์บริบูรณ์ ครั้นเป็นผู้สมบูรณ์แล้วก็ อัตตะสัมมาปณิธิ ให้ตั้งตนอยู่ในที่ชอบ อย่าไปตั้งอยู่ในที่ชั่ว รักษาศีลให้ทาน หัดทำสมาธิอย่าให้ขาด ศีลห้าให้รักษาให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ ศีลแปด ให้รักษาให้พากันภาวนาอยู่ สมาธิมันไม่มีที่อื่นให้นั่งภาวนาพุทโธพุทโธ ไม่ต้องร้องให้มันแรงดอก ให้มันอยู่ในใจซื่อๆดอก การภาวนาก็เป็นอริยทรัพย์ภายใน มันจะติดตามไปทุกภพทุกชาติ ติดไปสวรรค์ลงมามนุษย์ มาตกอยู่ในที่มั่งคั่งสมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่ยากไม่จน ทรัพย์อันนี้ติดตามไป บ่มีสูญหายดอก ตามไปจนสิ้นภพสิ้นชาติ หรือจนเหนื่อยหน่ายต่อความชั่ว เบื่อหน่ายไม่มีความยินดี ไม่อยากเกิดอีก ภาวนาไป ภาวนาไป ก็จะไปสู่พระนิพพาน ตามเสด็จพระพุทธเจ้า เท่านั้นแหละ ก็สบายเท่านั้นแหละ คนเรามันมักอยากมาเกิดอยู่เสมอ ให้พากันตั้งใจ วันหนึ่งหนึ่งเราจะนั่งภาวนา ก็นั่งภาวนาให้นั่งขัดสมาธิ ตั้งกายตรงดำรงสติ อย่าปล่อยใจให้ตั้งสติอยู่กับใจ ให้เอาพุทโธเป็นอารมณ์ ทีแรกว่าพุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆ สามหนแล้ว จึงเอาแต่พุทโธอันเดียว ทำงานอะไรอยู่ก็ได้ พระพุทธเจ้าบอก ทำได้ทุกอิริยาบถ ได้ทั้งสี่อิริยาบถ ยืนก็ได้ เดินก็ได้ นั่งก็ได้ นอนก็ไม่เป็นท่าดอก เอนลงไปเดี๋ยวก็เอาสักเงียบเถอะ เดินนั่นแหละดี นั่งกับยืนก็ได้ ได้หมดทั้งสี่อิริยาบถ พากันทำเอา ความมีอัตภาพนี่มันเป็นทรัพย์ภายนอก เงินทองแก้วแหวน บ้านช่องเรือนซานต่างๆ ที่หามาได้ก็เป็นทรัพย์ภายนอก ติดตามเราไปไม่ได้ดอก เมื่อตายแล้วก็ทิ้งไว้ กายอันนี้เมื่อตายแล้วก็นอนทับถมแผ่นดินอยู่ ไม่มีผู้ใดเก็บกระดูกก็กระจายไป กระดูกหัวก็ไปอยู่ที่อื่น กระดูกแขนก็ไปอยู่ที่อื่น กระดูกขาก็ไปอยู่ที่อื่น กระดูกสันหลังก็ไปอยู่ที่อื่น กระจายไปเท่านั้นแหละ ตัวเราน่ะมันกลัวตัณหาหลาย มันเชื่อตัณหาหลาย คนหนึ่งคนหนึ่งมันมีสองศาสนา ศาสนาหนึ่งมันตัณหาสั่งสอน ศาสนาหนึ่งเป็นศาสนาของพระพุทธเจ้า เรามันยึดถือตัณหานี่ ชอบกันนัก หมอนี่มันก็บังคับเอา เราก็ยึดถือหมอนี่ มันสอนเรา ให้ตีเอา ลักเอา ฉกชิงวิ่งราว มันสอนอย่างนี้ตัณหานะ พระพุทธเจ้าว่าให้ทำมาหากินโดยชอบธรรม ให้เป็นศีลเป็นธรรม อย่าเบียดเบียนกัน มันไม่อยากฟังมันเกลียดตัณหานี่ มันกลัวพญามัจจุราช พญามารก็ผู้ช่วยมัน มันไม่อยากให้เราไปฟังอื่นให้ฟังมัน มันผูกใจเราไว้ ครั้นจะไปดำเนินตามทางพระพุทธเจ้ามันไม่พอใจ พอจะรับศีลรับทำไม มันว่าอย่าไปรับมัน อย่าไปทำมัน นี่ มันก็ถูกใจมันเท่านั้นแหละ มันสอนนะ มันชอบอย่างนั้น ส่วนธรรมะของพระพุทธเจ้าครั้นอุตส่าห์ทำไปปฏิบัติดีแล้ว เราก็มีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไป ทำความเพียรภาวนาหนักๆเข้า ก็ได้บรรลุพระนิพพานกำจัดทุกข์ อันนี้ไม่อยากไปไม่อยากฟัง ไม่เอาไม่ชอบ เพราะฉะนั้นต้องระวังตัณหา กิเลสที่มันชักจูงใจเรา ไม่ให้ทำความดีอย่าไปเชื่อมัน พยายามฝึกหัดขัดเกลาจิตใจ ให้อยู่ในศีลในธรรม พระพุทธเจ้าท่านว่าให้เป็นผู้หมั่นขยันในทางที่ชอบ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น แม่นในหน้าที่ของตน เป็นความบริสุทธิ์ ผู้ขยันหมั่นเพียรนั่นแหละจะเป็นเจ้าของทรัพย์ เป็นผู้มั่งคั่งสมบูรณ์ ไม่ใช่ว่าจะรักษาศีลภาวนาแล้ว เฮ็ดอีหยังบ่ได้ มันบ่แม่น นั่นมันความเห็นผิดไป พระพุทธเจ้าว่าให้ขยันหมั่นเพียร อะไรที่ชอบทำก็ทำได้ กลางคืนจนแจ้งก็ทำไป กลางวันก็ทำได้หมดตลอดวัน ทำไร่ทำสวนทำนา ให้ทำสุจริตไม่เบียดเบียนใครเท่านั้น เพราะพระพุทธเจ้าให้หยุด ไม่ให้เบียดเบียนกัน ทำใจให้สะอาดวาจาให้สะอาด กายก็ให้สะอาด อย่าให้สกปรก ทำใจให้สะอาด คือให้หมั่นภาวนา ให้เอาพุทโธนั่นแหละเป็นอารมณ์ของใจ ให้ตั้งสติทำไป ทำไป ใจมันจะสงบสะอาดและผุดผ่อง มนัสสาเจ ปสันเนนะ ภาสติวา กโรติวา ตะโตนัง สุขมะเนเวติ ครั้นผู้ชำระจิตใจของตนให้ผ่องแผ้วสดใสแล้ว แม้จะพูดอยู่ก็ตาม ทำการงานอยู่ก็ตาม ความสุขนั้นย่อมติดตามเขาไป มนัสสาเจ ปทุเถนะ ภาสติวา กโรติวา ตะโตนัง ทุกขมะเนเวติ จักกัง วหาโตปะทัง ครั้นบุคคลมีใจขุ่นมัววุ่นวาย มีใจเศร้าหมองใจมืดใจดำอำมหิตแล้ว แม้จะพูดอยู่ ความทุกข์ย่อมครอบงำมันอยู่อย่างนั้น แม้จะทำอยู่ความทุกข์ก็เป็นอยู่อย่างนั้น ท่านเปรียบว่าเหมือนล้อที่ตามรอยเท้าโคไป ความทุกข์ขังตามบุคคลไปอยู่อย่างนั้น คนไม่รักษาใจ คนทำแต่ความชั่ว ก็มีแต่ความทุกข์นำไปอยู่อย่างนั้น พากันทำไปภาวนาไป วันหนึ่งวันหนึ่งอย่าให้ขาด อย่าให้มันเสียเวลาไปภาวนาไป ชั่วโมงหรือ ยี่สิบสามสิบ นาที อย่าให้มันขาด อาศัยอบรมจิตใจของตนทำมันไป ขัดเกลาใจของตน ใจมันมีโลภะ โทสะ และโมหะ เข้าครอบคลุมใจจึงเศร้าหมอง ธรรมชาติจิตเดิมแท้นั้นเป็นธรรมชาติผ่องใส ปภัสสะระมิตัง ภิกขเวจิตตัง ตัญจโค อาคันตุเกหิ อุปกิเลเสหิ อุปัง กิริถัง ธรรมชาติจิตเดิมเป็นของเลื่อมใสประภัสสร เป็นของใสสะอาด แต่มันอาศัยอาคันตุกะกิเลสเข้าครอบงำย่ำยี ทำให้จิตเศร้าหมองขุ่นมัวไป เพราะฉะนั้นอย่าพากันทำ อย่าประมาท อย่าให้มันเสียชาติ อย่าให้มันโศกเศร้าเป็นทุกข์ มนุสสะปริลาโภ ความได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นลาภอันประเสริฐ ให้พากันทำ อย่าให้มันเสียไป วันคืนเดือนปีล่วงไปล่วงไป อย่าให้มันล่วงไปเปล่า ประโยชน์ภายนอกก็ทำ ประโยชน์ของตนนั่นแหละมันสำคัญ พระพุทธเจ้าว่าให้ทำประโยชน์ของตนเสียก่อน แล้วจึงค่อยทำประโยชน์อื่น พระธรรมเทศนาของพระอาจารย์ขาวอนาลโย วัดถ้ำกองเพน ตำบลโนนทัน อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู